ดาราสาวหน้าจึ้งหน้าสวยของแท้สวยประจักษ์สวยสะพรั่ง สาวคิมเบอร์ลี่หวานใจหมากปริญอัพรูปลงไอจีพูดได้เลยว่าสวยมากสำหรับโพสต์นี้ของสาวคิมนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้อัพรูปลงไอจีทั้งหมด สี่ รูปด้วยกัน ยังมาพร้อมแคปชั่นว่า not เอ ไอ เป็น feel แบบว่าฉันไม่ใช่ เอ ไอ นะคะ ฉันคือคนจริงๆจ้าไม่ใช่ เอ ไอ นะ ซึ่งถ้าเราดูจากรูปนะครับเหมือนสาวคิมเบอร์ลี่เนี่ยหน้ากำลังจะถ่ายแบบถ่าย product อะไรบางอย่างอยู่ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นงานของเขาเนาะเราไม่เกี่ยวอย่าไปยุ่งดีกว่า ในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แซวสาวคิมเพียบเลยว่า สวยมาก not เอ ไอ แต่สวยกว่า เอ ไอ สวยแบบ เอ ไอ งงไปเลยจ้า ก็คือแฟนคลับส่วนใหญ่เลยนะครับคอมเมนต์ว่าสวยมาก สวยกว่า เอ ไอ สวยมากๆจำนวนมากเลยครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งเรานั้นขอไม่อ่านดีกว่า เพราะว่าเคยโดนคอมเมนต์ด่าว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องจะอ่านทำไม แต่ภาษาไทยก็พูดไม่รู้เรื่อง ไม่แคร์ค่ะ